หน้าหลัง
เบิดแล้วนั่นเงียหลังนั้น
หลังอยู่ตอดวะ
เอามึงจะทิมเบ็ดไหม
เอาไหมเอาไหม
มาครับพี่น้องมาครับซีดเบ็ดปลากดครับมื้อนี้นะครับผม
คือเก่าครับคือเก่า
คือเก่าครับคุณครับเซียนไงเฮา
ไม่หมดเลย
เพิ่มเติมมีคนมาใหม่เนี้ย
ครับพี่น้องก็มากับหลายเซียนครับมื้อนี้มีหวัดเซียนฟูกครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
โอ้คุณครับซีดเบ็ดปลากดครับผม
ว่าไงตารุ่นของไงมาพี่น้องมาเลย
ถ้ารุ่นของไงครับใส่โลใส่โล
กับมา
ครับมีแตะกด
ใส่ปอก
กดปักปักปักครับผม
กดใส่ปอกยับอีกบ่
โอ้ผมมาผูก
ครับไม้เด็ดครับผมฮอดไม้เด็ดฮอดไม้เด็ดแล้วครับผม
หาดไส้หาดไส้
ครับไม้เด็ดนะครับไม้นี่ <laughs> ไผมีเงียปรากฏตีใต้น้ำก็แนะนำมาเลยครับอยู่วิตีเบิ่งนี่
ไอ้ดีกับสปอนเซอร์มาได้ครับ
เนี่ยที่นั้นให้
เอาผูก
ครับลงครับผมบันขอเซตอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับผม
นี่ปะ
มาครับพี่น้องชิดเบ็ดครับผม ผมครับเสี้ยนปองครับเดี๋ยวผมสู้เหมือนเบิ่งครับเขียนฮอดเขียวหมดแล้วก็ไป
โอ้ไอเขียวเขียวดำ
<laughs> เพิ่นชิดแล้วครับไปแล้วโอ้ปาโถ
บาทนี้รุ่นน้ำกันเลยบาท
หนุนน้ำกันเลยครับกัดทาสตัดเด็ดอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวที่ให้เบิ่งซัดเด็ดนะครับบัดนี้
เปิดคลิปเปิด
ครับพี่น้องอยู่ครับไปโถเปิดครับเทียนเอาแล้ว <laughs> ว่าหันบ่เห็นมันงัด
โอ้มึงก็มาถ่ายตัดลม
บ่ทันพี่น้องบ่ทัน
งัดงัดจนลมเนาะ
กัดจนล่มมาเกือบปีนท้องวะ <laughs> ไปเปปวดปวด
ใส่งาม
เอาเบิ่งอะเบิ่งหน้ากล้องกันน่ะโอ้
เอ้านี่ก็มีคือกัน
เอา
โอ้เอาแย่งโค้วะ
เนี่ยตัวน้อยก็มูวะ
เอ้ยซุ่มให้พ่อมึงเนี่ย
โอ้ตายตายตาย
โอ้บ่ซูมดอกเดียวขายหน้า
ซุ่มมันหลายเพิ่นตัวน้อย
เอาใส่ใส่นี่พ่อบอก
เรียไป
บ่ทันเว้ย
เอาแล้วบ่
โอ้
ฟัง
โอ้
มาบอกมาทำไม
โอ้มาสวงเลยปะ
ของแท้เว้ย
โอ้ไทยไทยจำผู้ชมมึงเนี่ย
พี่น้องของกันมากว่างั้น
เขาเที่ยวร้องที่
ของที่เดียวสอง
ฟังกัน
ของกันพร้อม
ใส่พวกโอ้
โอ้ย
บาทเหยียบหัวขาเจ้าของ
จังสัง
โอ้ปลาปลาขา
ไม้ไล่ปลาปลาคายพี่น้อง
ปวดยืดๆเลยบาดพี่น้องโอ้กล้ามเหี้ยบาดนี้บ่ปล่อยบาดนี้กดปักขาช่วย
โอ้ป่องแสดงต้น
เห็นมันกอดนานๆเลยบ่
หรือว่าบางทีก็ซิไตเด้อหนาเนี่ย
เอาแล้วโดนโดนอุ้ยไงไงไง
แม่นเหรอ
เปิดคลิป
เปิดกูเปิดตลอดนั่นน่ะ
มาพี่น้อง เช่นเคยครับ
เช่นเคยครับเซียนฟุกครับเซียนฟุก
ไปมีปลามีแต่รุ่นเดียวกันพี่น้อง
อ๋อเบิ่งกันน่ะหน้ากล้องหน้ากล้องโซ่เนี่ยนี่ออกคลิปนี่
ครับเนี่ย
คน
คิมมานะเฮา
เบิ่งเป็นพัน
จะได้ปนบ่ เป็นไงเพิ่นแล้ว
แพ้แล้วเพิ่นว่า
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เพิ่นบ่กล้าออกกล้องแล้ว <laughs> ตาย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  ซุปบักเขียแตงบักโม่
โอ้ เบ็ดลม เอาบ่ทัน ตั้งเบ็ดจังได๋สิเบ็ดลม
บอกแล้ว
เอาไม้งามมาใส่
เอ๊ะกันยังไง
<laughs> ตายตายพี่น้อง มันก็ตายเบิดทนแล้วเนี่ย หาไม้งามมาใส่
โลนั่นก็สิกินดีได้เพราะว่ามันไก่กว่าไผ่เนาะกินมันอยู่หั่น
มุกสิ้นเบื้องหลังนี่ละ ไม่ดึงพวดทีแล้วมันเป็นลม
ขอแท้อยู่แล้ว
มันได้เขาน้ำมูอยู่บาดนี้ แก่เสี้ยนไงเขาหั่นนะ
ฟุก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 
อยู่
แม่งพี่น้อง
ใส่ไงกันตัวนี้
ไงกันวะ
บอกแล้วกูลงเบ็ดให้ชิ้น
เอาท้ายเลยกูที่ท้ายให้สูงมาชิดรถเนาะ
แม่มึงปรากฏตัวนี้
โอ้
โอ้
นี่ผูกแขนให้มันต้นนั้น
บอกแล้ว
ได้ผูกแขนแล้วพี่น้อง
ได้การได้การได้การครับ
เอามาเบิ่งใกล้ๆกันนะเอามาใกล้ๆเนี่ย
แล้วสิกูลงเบ็ดให้เจ้าบ่
ใส่ยักนิ้วนี่
ห้อยสิบ่ไงอยู่บ่จ้าเบิ่ง
ให้กูท้ายให้บ่สู้ทีบ่ได้สามขั้นนี่
มาถ่ายรถพ่อปองผมสิซิดตะวัน
พ่อปองที่ไทยบ่
เออเราแพ้เขาแล้วเรายอมแล้ว
แพ้สู้แล้วบ่เอาไปแล้ว
ไปเฮา
ไปปลดบาน แล้วบ่ไหวแล้วยอมแล้ว
เอาลงสามขั้น
ปองขึ้นมาถ่ายได้อยู่บน
เฮ้ยเกือบบูก็มีขึ้นไปได้อยู่เป็นหยัง
พก ลงสามขั้นได้ห้อบาน นี่จะปอนเซอร์พ่อมายัง
โอ้ย ต้องเอาตำเกียงมาใส่
อยู่อยู่
ถังโฟมมานั่น
อยู่
บ่อยู่วะ
บ่เป็นหยัง
คนเรา โอ้เศร้าไปที่ปลายได้บัน
ใส่รถ
ต้นกันไปแต่ยั่งได้บัน คิดไปหันบ่
มึงลงซื้อพุ่นเลยเดี๋ยวมันไหลไปเอง
นี่ซิตมันย้อมไกลลงไป เม็ดจังบ่คลองกัน
บ่ของ
เพราะว่ากอไผ่มันอยู่ทางใต้เด้
กล้องมันอยากมืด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 มั่วอยู่
บ่มันบ่มืดดอกมันนี่ซื่อ
เปิดชุดแล้วโทรศัพท์กูมันแหมมันหน้าจอมันมืดซื่อๆแหม
อ่ะถ้าเอาบัตรถอดเด็ดเลยบัตร
ตัวใหญ่พร้อม
เฮ็ดแล้วทางสิ้นเฮ็ดแล้ววางได้
โอ้
อยู่วะ
บ่อยู่ครับ
เป็นเบ็ดง้อไหม รอบกี่ซีนมึง
บ่ทันว่ะ
ทันบ่ทันบ่โอ้ยบ่ทันพี่น้อง
เขาดีดิเขาดีดิ เอาบักชิ้นชิ้นสีเบ็ด
ตัวเงี้ยครับตัวเงี้ยไหม อ่ะมึงครับ เดี๋ยวนี้กำลังมันครับพี่น้อง ปลากำลังเขาครับ
ว่าแต่มันน่ะอยู่นี่
ว่าโคตรมันเลย
ว่าแล้ว
ไม้เขาอีกหลายไม้อยู่ครับ
ท่านได้ฮอดเฮียนอยู่ตั้งแต่ไม้เดียวได้ไม้แรกของนี่พี่น้อง
แล้วครับพอเงี้ยประมาณตี 3ครับบางทีฮอดบ้านครับมื้อนี้
กลับมื้อเช้าพี่น้อง
กลับมื้อเช้าติ
โอ้ มื้อนี้ว่ามันสิได้กินข้าวย่างพร้อมเฮามื้อนี้
เดี๋ยวสั่งก็เดี๋ยวให้เขามาส่งก็ได้ครับ
ส่งหยังส่งข้าว
แม่น โทรสั่งมา
บ่สิได้กินย่างข้าวย่างโซ่พี่น้องพร้อมบ่มื้อนี้ ส่งคืออยู่บ่
มันขึ้นเหนียวเถอะบานออกบ่ออกแล้วว่าสิ
เนี่ยสูตรเด็ดเนาะมึงจักบ่
มันนูนหลายตอนนั้นไปเอามาใหม่โลด หมู่เนี่ยไปไว้
เราใส่นูนหลาย
มันเหี่ยบ่ดิมันได
เว้ย
โอ้ย มันเป็นแนวเด้อนี่ถือหน้ากันเนี่ยมันลงไปเอาในกระปุก เนี่ย
เป็นได้มื้อนี้พ่อปองเป็นได้
ปานนั้นมีแต่ว่าสิเฮ็ดขายมันเจ้าของสิทธิ์ก็บ่พอติ
บ่มืดดอกตัวเนาะ
บ่มืดเอา
หลังเล็กกันแน่
เดี๋ยวเพิ่มแสงขึ้นให้ ตายพี่น้อง ป่องโทรศัพท์ผมมันบ่ทันได้ฮ้อนอยู่ดิ
มันฮ้อนแล้วมันบ่ฮ้อนเลย
บ่มันความฮ้อนบ่ค่อยขึ้นเครื่อง
เอาเร็วหลังนี่โว้ยทิมฮอดเบ็ดบาน
<laughs>
มันคือม่วนนะบาน
เศร้าไปไฟเด้อเศร้าเด้อเศร้าเด้อบาน ฟุกมันสิได้เศร้าไปไฟแล้วบ่มึง
โอ้ย
ที่แรกว่าสิชวนบักบอดมานำไปกลัวมัน
อุ้ยอยู่อุ้ยบักใหญ่เลยนี่
โอ้ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วใหญ่ส่ำใดใส่ปอก
โอ้โหใหญ่ครับกด
ใหญ่แห้งบ่ใหญ่แห้งถ้าใส่ตะขอบ่ โอ้ยผม โอ้กำลังใส่สวยครับพี่น้องปลากำลังเข้าครับ
เศร้าพี่น้องผมสิเศร้าเป็นเสี้ยนเลยได้บ่
แต่ว่าของใหญ่บ่ได้เข้าพี่น้องถ้ารอรุ่นของใหญ่เลยครับบาทนี่
เอาไงเพิ่งเอาทีเดียว
ของใหญ่ที่เขาบ่
ท่านในพานอันเสี้ยนฟุก ปองไหนไงครับพ่อปองกัน
เอาเม็ดให้เอาสามหมากเลยบาทนี่
นุ่นไม้เด้นี่
เอามา เอากองเม็ดกันมา
โอ้ยกินไม้โหดเฮาสิบ่มาน้ำเขานี่
เออเอามา
เอาจับไว้กันเบ็ดแม่นสิถึกใส่
ต้องสามหมากตัว
สิ้นเอากล้องกับกาแฟมาให้นะ โดบเพิ่น
โดบแม่งพี่น้อง สิได้ปิดกล้องเด้นี่
เออ ถูกแล้ว ปิดกล้องเลย
พลังงานบ่พวก
เติมพลังงาน
กินข้าวบ่มื้อนี้ เดี๋ยวกินข้าวเด้อมื้อนี้ ครับพี่น้อง บักใหญ่ว่าซั่น
ใหญ่แฮง วางเด้ โอ้ เริ่มสวยครับ เริ่มสวย
เอาละครับ มานี่ มานี่ พี่เอา พี่เอา พี่
เอาหน้ามาสู้กับเนี่ยไหมล่ะ เอาหน้ามาส่องกล้องสู้กับพี่น้องมึงเนี่ย
ปองครับปอง
เทียบผู้สาว
โอ้ หลายโพดบักสิ้น เดี๋ยวเขาเจ้าก็บ่เบิ่ง
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
บักสิ้น
ไม่โดดปักนาวเลย มันใกล้แล้วยัง เราต่อไปมันจะเข้ายาแล้ว เปิดกล้องแล้ว เอ้า เหงาครับ วางเด้
เอาเลย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เอา เอา เข้าพร้อมกัน เอามาคล้องกันบ่เนาะ บาดเนาะ คล้องกัน <laughs> เอา ขั้นใดจะมัน โอ้ย เบียดคล้องกัน บอกแล้ว เห็นบ่ บ่เชื่อ
ก่อน ปลดก่อน
ว่ากูหมานกลัววะ กูสามดอกพุ่นนะมึง
โดน
วางเด้ ปั่นเงี้ยน้ำบ่ทันนั่นบ่ บอกแล้วครับ
อุ้ย ใส่นี่ใหญ่ครับ
เงี้ย 3 วิ บอกแล้ว บอกแล้ว
เปิดครับ ใส่นี่ ใส่นี่ใหญ่
สต็อปออกไปเดี๋ยวผม
เปิดกล้องแล้ว อุ้ย วางไหนมาโซ่กันน่ะ โอ้ มาละบาดพี่น้องบาดนี่ ใส่สวยครับ ใส่สวยครับ ของแท้
แนวนี้บ่ดิ มันสิถ่ายลงเฟซมึงน่ะบ่
ปราบเซียนครับ ปราบเซียน
ฝากติดตามนะครับ
ฝากติดตามสร้างฟุกเนี่ยนี่ เซียนฟุกครับ เซียนฟุก
ตายพี่น้องแนวนี่ เซียนสิ้น สิ้นอยู่ยากเดี๋ยวเซียนสิ้น
วางไหนสิ้นเจ้า
ตาย ตาย สิได้ไป
บ่ได้น้ำหมูยักตัวอยู่นี่
สิได้ไปมุดน้ำอยู่เหรอพี่น้อง
ใครจะกินก่อน บ่ ขั้นไหม ขั้นไหม ใครจะต่อก่อนกัน เอาขั้นไหม ถ้าขั้นไหม
แม่งพี่น้อง ผมเสียวนุ่นออกเบิดถุงเลย
โดนๆ นะครับ แต่มันกินแน่อยู่เด้
เออ แล้วใครจะต่อก่อนกันนี่ๆ
โดนๆ ได้ใส่ใหญ่
ถ้าลงพร้อมกันเลยเวียดนั่น
เดี๋ยวเด้อ ผมเอานุ่นออกก่อน นุ่นมันเต็มอันป๋องเลย หมุนบ่ได้เลย
หมู่นั้นมันออก บางเทื่อมันมีไขมัน เพราะว่ามันฟักบ่ขาดก็มี บอกมันเกี่ยวเอาเหรียญมาให้
นี่ ซ้ำนี่
เอาปลาไปเดินเทใส่เหี้ยแล้วมันสิตายก่อนนะ ถือว่าปลาเขาดีเถอะเว้ย
กูมาถืก มึงมา มึงหมานใช่ปะ กูมาถืกมือมึง
สุเทียมีผู้หนึ่งเนี่ยมาสิอยู่นี่ เอาถามหมู่กันแม่ตะลงพร้อมกัน โอ้ย เจ้า มึงว่าโซ่ฝีมือ ถาจักหน่อย ถาจักหน่อย
โอ้ พี่น้อง
เขาปั่นเงียอยู่
เป็นหยังบาดยืนมาหันหน้ามืดปื้อๆ แล้วหันเกือบเป็นลมอะ สอง หนึ่ง ไป
เอา เอาครับ
พร้อมกันครับ
ใครจะมันก่อนกันบาดเนี่ย เอา แต่รอรุ่นเลยบาดนี่ สองเซียนครับ สองเซียน
เป่าคาถาก่อน
เป่าคาถาเราบ่อยู่นี่
เป่าแล้วพี่น้อง
ไปเป่า
เอาแล้ว
<laughs> เอารอรุ่นมาแล้วสร้างกินมึงกว่าแล้ว
บ่อยู่ครับบ่อยู่
<laughs> โอ้ยบ่น้ำบ่
นับบ่นี่บ่อยู่
บ่นับบ่นับ
เฝ้าลงเฝ้าลงกัน เฮ้ยเอา
แม่นบ่นี่พี่น้อง
ตอดแล้วครับตอดแล้วครับ
เสียซื้อเสี้ยนเบิดพี่น้องโอ้ยนายดีว่าพี่ปอง
ให้มันได้สามตัวก่อนให้มันได้พูดละสามตัวมันบ่ให้ได้สามตัวก่อนพุ่นชนะอันบ่เอาเอาเอาว่าจังได วางได นำบ่นำบ่
ซ่าครับซ่า
โอ้ยครับช่วงนี้ครับ
เออมันเป็นเกลียวแง่ให้ครับ
ที่ฮอดเฮียนตีได้เด้อพวกผม
ตีสามมื้อนี้
ตีสามแล้วพวกไปโรงเรียนพอดีเฮามื้อ
เฮ้ยว่าจังได
ดู
ทันบ่
ทันครับ
ทันบ่
ยังไงอีกแล้วโลโต
โอ้มาครับมาแล้วครับน้ำรับหนึงแล้วบาทนี้วางได้สั่งที่เจ้า โอ้ย พอน้ำเจ้าเด้นั่นแต้มหนึงอ่ะนั่นเห็นบ่นั่น พอน้ำไปแต้มหนึงอ่ะเด้นี่
โอ้พี่น้องเบ็ดของกันบัน
ตักน้ำที่คู่ไว้บ่นั่น
โอ้ยบ่
เอา ตักใส่คู่ไว้มันสิตายก่อน
โอ้บักพากมึงเอ้ยเบ็ดของกันพี่น้อง
ใส่ๆมันกันน่ะออกไปอยู่นี่
บัว
โอ้บ่ทันเขาดอกเจ้า
บ่ได้กินดอกพี่น้องบ่ได้ป่นบ่ได้แก้วดอกมื้อนี้
ที่จังได๋จังได้เบ็ดมัดกัน มาเงือแต่หั่น
ว่าสิได้ใส่ขั้นเดียวแล้วบ่บาน
ลงหลังนี่ดีกว่า
โอ้ช่วงนี้ห่างในบาดนะ งั้นคือเขาทีทีอยู่
โอ้ลึกจัง
ซื้อกอไผ่พอดีผมไปหาเป็นกอไผ่พอดีนั่นล่ะ
มันเข้าได้ฟุกเบ็ดมึงอ่ะ มันตกมันจุบจับจุบจับอีกทาง
ปานเฟียฟัง
อ้าวมึงวันที่นี่ไหม
บ่ได้เอาเหรียญมาไว้มันเขาดีกว่านี้เดี๋ยว
ไปบ้านมึงเป็นเวลาแล้วเขายาแล้ว
ลองตีออกไกลๆเบิ่งบ่
เนาะก็พุ่นตีพุ่นมันก็ไล่เขามาก็มันก็กินคือเก่า ปลาเริ่มบ่เข้าแล้วบาด
เริ่มเงียบแล้ว อิหยังบาด ติ้งตองยังเงิน
อิหยัง
โทรศัพท์เขาตรงทางติ้ง
เอ้า
โดน
บ่ได้เข้าขั้นแข้งซ้ำบาดนี่
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มัน
แต้มนี้บ่นะครับ แต้มนี้บ่นับ รอลุ้นสองคันนะครับ คันแดงกับคันดำอย่างเดียวเลยครับพี่น้องนะ
อู้ หลังนี้ก็เข้าครับ
เอา เบียดของกัน เบียดของกัน โอ้ ใหญ่แท้ครับบาดนี้ มาแล้วครับบาดนี้ โอ้ย ไซส์สวยครับพี่น้อง
ปลากรอบ
ถือว่าบ่นับครับนี่ คนละคันครับพี่น้อง
โอ้ ฟุกมันคือหมานเลยฟุก
เอาเฮ็ดแล้วเซียนฟุกบาดนี้
มันดีจะพามาอีกอยู่บ่นี่
เซียนทินบ่ทันได้พ้อจักโตอยู่บาดนี้
ผมสิมุดน้ำแล้ว ใกล้มุดน้ำแล้วพี่น้อง ไปไปไป
ไม้เด็ดครับนะ ไม้เด็ดครับมื้อนี้
บ่บอกครับว่าไม้บ้านไหน เบิ่งเอาครับ บ่บอกเด้อครับ บ่ต้องมาถาม
บอกเขาเจ้าเนี่ย
บ่บอก
แบ่งปันเขาเจ้า แบ่งปันเขาเจ้ามาสิทธิ์นำ มันก็เข้าบ่สู่วังนะครับพี่น้อง
อยากได้ไม้เด้งสิก็เงียบให้ตันครับ จักพุก ขวดน้อยก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
แห้งดินแห้งของได้บัด
เอาคีมปลด เอาปลาออกก่อน
อิหยังของมึงวะฟุก
เอาพี่ เอาพี่
มึงคือหมานเด้อฟุก เงี้ยนเด็ดโพดบ่ ต้อง 3 วิแดกเนาะ
ตรงนั้นมันปักตีนกูเด้อ
ไหนฟุก สุดยอด
นี่จับข้างมันนะ จับปรากฏ
ครับผม
นี่ นี่ ย่ำจับข้างมันนะ
พุ่นละบุกเสาร์หน้าเสาร์หื้อ มีโอกาสที่ได้ขึ้นไปเทิง
ดงกลางบ่
เออ วางมันเลย ฮอดไฟเพิ่นแล้ว
ฮอดเสาร์อาทิตย์เด้อ ต้องเป็นเวลาเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
คือบ่กล้าจับเลย เอาขี้มา
สู้ว่างวันเสาร์อาทิตย์สู้ก่อน นี่จับข้างมันจังซี่
ขี่รถมาตกก็ได้เด้ อันว่างนี่ ขี่มาฮอด
วางเลย ลาก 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 เงาบาดนี่ อยู่บ่ อยู่ครับ อยู่ วางไหนสร้างสิ้นเจ้า <laughs> ขอนำไปสองก่อนดิ มาแล้วครับบาดนี้
โอ้ย มันสิ
แต้มสองครับ ได้อีกแต้มหนึ่งครับ
เปียเซียนฝากยั่งแล้วเจ้า
เขาอยู่คนละบ้านนะครับพี่น้อง
เฮ้อ เฮ้อ ปลาดึงคือกันครับนี่ ทันบ่
บ่ทัน บ่ทันครับ บ่ทัน
ผมบอกแล้วว่าเงียกว่า 3 วิ
เอาผมไปตั้งชื่อให้กัน
เดี๋ยวแนะนำเด้อฟุก เดี๋ยวแนะนำให้มาซื้อเด้อ
เนี่ยเด็ดเลียบ อันนี้ไม่กระเด็นกระดอยนะครับ
เป็นไดเซียนฟุกการันตีเลยเห็นบ่
แม่นครับ เนี่ยนี่ 100% ผู้ใดซื้อไปแล้วพลาดนี่ รับเงินคืนให้เลย นอกจากสิมองบ่มีปลา
เปิดน้ำประปาละซีดใส่ติ
อ่ะ เอาไหมครับ เซียนซินครับ บ่ทันนำจักแต้มเลยบาดนี้
เอียงบาด เอียงบาด โคตรแม่ง มีแหวนด้วยเหรอ
เอ้า
ป้องกันได้นี่
น่าจะ
เก็บหายแล้ว
เม็ดน่าจะคลองกัน
ว่าบ่อยู่แล้วนี่
คลอง คลอง
เอาของกันเฉย เจ้าของก็เป็นอย่างนี้ บ่ต้อง บ่ต้อง เดี๋ยวผมกด
เอามีปลาบ่คลองกัน บ่มี ก็พอบาด มาแล้วครับ มาแล้วบาดนี้ นำไปแต้มหนึ่งแล้ว เสมอกันบ่ บ่เว้ย บ่ บ่ บ่
เอาขี้มากันนะ
บ่ทันเสมอกันดอก สู้เซียนฟุกบ่ได้
โอ้ คือตัวน้อย
อันนี้ นี่ จังหวะสามมาแล้ว ตัวใหญ่บ่
ยังบัด
หลุด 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 หลุดเนี่ยนี่ หลุด หลุด
วางได วางจังได วางไดครับ โอ้ เอา เอา
หลุดครับ หลุดครับ
หลุดแต่เมียนี่ ตัวน้ำนะเมีย วางได
ยังมาแต่เงียพี่น้อง
น่าน โอ้ ดึกถิ่มเลยพี่น้อง ไปย่อยปานใส่กระสือบาด <laughs> โอ้ย
มันสิบ่หมานก็บ่หมานพี่น้อง
ดึกถิ่ม ดึกถิ่ม ดึกลงน้ำนะครับ เดี๋ยวครับ มีผู้ใดนำอยู่ช่วงนี้บาดนี้
ผมก็
เซียนฟุกได้สองแล้วครับ เหลืออีกแต้มหนึ่งครับ
จะกับโดดน้ำอยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง
เอา เอา มาแล้ว กระดิ่งเริ่มดังแล้ว รอจังหวะสอง เพิ่นว่า ว่าจังไดจังหวะสอง มาเดี๋ยวกล่องโฟมมานำเนาะ มันว่าง เอาใส่ของใส่ หลอนนะคือไดบุ จังหวะสอง
นี่ผมเหม็นมือของบัด
ทำใจละสิเป็นปลากดมันก็ต้องเหม็นธรรมดาล่ะ บาดมาแล้วบาดนี่ เอา
เขาแห้งบาดพวกมึงโดดน้ำมึง บ่โดดน้ำเด้อ
ของลิง ของลิง เราเคยดึกตรงไหน ดึกไปหม่องเก่าเลย มันจั่งบ่ขวาง
หมดครับเนี่ย หมด
เห็นบ่ มันหลอน เฮาวัดบ่ทัน มันหลอนไว้
เอ้ย เหม็น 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 ผมเห็นที่ระลึกไปได้
อิหยัง
เอาเงี้ยตัวเบ็ดไว้
โอ้ย มันก็เหม็นตัว ดึกลงน้ำไหม ดึกให้ปลากินไหม
อันนี้ปะ
บ่ อันตัวนั้นเอาไว้ เดี๋ยวไปฟักใส่ อัน เอาไปดองไว้ มีถังดองไว้อยู่
ดึกอิหยังลงน้ำ ดึกเบ็ดกัน
เอาหยังเกี่ยวนี่ปลายเบ็ดไว้ซั่นน่ะ เงี้ยปลากดบ่แม่นบ่ บาดยามมันติดเสียเจ้าของ
บ่ อันนี้มันเป็นปลากดคักๆ ปานนี้ มันตัวกันซื่อ ตัดหน้าตัดหลังนี่
กะส่ำนั่น
ของกันแท้ฟุกว่า
รอลุ้นครับ รอลุ้น โอ้ คลิปนี้ยาวอยู่ครับ แต่จะตัดต่อ
ยังเหลือ 20 วิ
ช่างเพิ่นสิตัดต่อให้
เหลือ 20
ย่นออกมาครับ เอาแล้ว ทีเด็ด ทีเด็ดอย่างเดียวเลยแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเจ้าก็สิโตนน้ำคือเก่าหั่นล่ะ เจ้าแพ้เขา เอ้า มาแล้ว มาแล้ว เอาแม่ โอ้ย
มันข้องกันได้อยู่ฟุก
ข้องกันบ่
เออ มันข้องอะฟุก
เดี๋ยวกูบ่ข้อง
เอ้า
บ่ข้องดอก ปลาอันแล้วกิน บ่ทัน บ่ทัน ปลานะมึงหั่น จังว่าสองบ่ทันตอนนั้น
เบิดเลย
บอกเจ้าแล้ว
ว่าแม่นข้องกันไหม
เจ้าต้องเอาเบ็ดผูกใส่แอวไปเลย
หมดแล้วเนี่ย อยู่หรือวะ
ผมว่าเป็นของปีศาจบ่ครับผม
บอกแล้วว่าคลิปนี้ต้องคงไว้เป็นของปีศาจ
โอ้ เศร้าๆ พี่น้อง ไปหาตึกแหจับแหซานบาน
คือได้แพ้ตัวน้ำเพิ่นว่า
ให้ดอกเอาเสียมาหลายตัวอยู่
โอ้ย มันฮ้อนปานนี้ โตนโลดแล้วเนาะ
แก่เสียตากแดดซะบ่
แต่บ่โตนออกก็โตนมันคาเสียแล้วเนาะ แต่บ่โตนก็นั่งตักพายใส่เจ้าของอยู่ เอา เอา จักสิทายผู้ใดบาดเนาะ จังหวะหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ คือไก่กอไผ่เนาะ เอาเว้ย
โอ้ย เอา กินไก่ได้เอา ของทางมันตัว
เบิดแล้วเด้ ใส่ไง หัวหน้า เบิดแล้วเด้ บักตุ้ม
หมดแล้วเด้ดิ
เออ
หัวเทียนนำโลด
หัวเทียนอยู่ไสเนี่ย บ่อยู่ในถุง ไปหาอันหมอแบนห่างมา เอา เอา วางได ตัวน้ำรถเจ้าบาดนี่ เอา ไปปิดคลิป ไปสรุปยอดปิดคลิป ปิดคลิปนี่
ไม่เปียกแล้วเว้ย
ครับพี่ สรุปยอดครับผม
ในเรือก็ 10 กว่าตัวครับ
นี่เลี้ยงครับ ผู้เดียวครับ 10 กว่าตัว เอาครับ เบิ่งครับ เน้นๆ ครับผม ว้าย ตอดตีนตอด
เบิ่งดีๆ ชิ้นดีชิ้นเลย
ครับพี่น้องก็สุดยอดแล้วครับ เพิ่นผู้เดียวครับ ผู้เดียว
จัดเต็ม จัดเต็ม
เป่าเลย ไปเทศเงียบสิตายก่อน
นี่ครับพี่น้อง
เถียงก่อน
ครับ ใส่ไงครับผม
เงียบบ่ตายไงเว้ย
ใส่ไงครับผม เอา 10 ตัวครับ ไปครับ สวัสดีกันพี่น้อง พวกสวัสดีกันนะ
ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าให้ผมมาอีกบ่ มักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นครับ สวัสดีครับ
อยากให้เพิ่นเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์ได้เนาะครับผม
อยากให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับ
ครับ
แถมตอนปิ้งปลาพี่น้องครับ มาเบิ่งปิ้งปลามันครับ ปิ้งปลากดหอมๆ ครับ มาครับ กินข้าวครับ ปิ้งปลาครับผม ปิ้งปลา ปิ้งปลากดครับพี่น้อง บรรยากาศก็ยั่งครับผม อยู่ในยั่งครับผม พุ้นเพิ่นซีดเบ็ดอยู่พุ้น โอ้ ฮ้อนฮ้อน มันอุกอังอีหลีพี่น้อง มันอุกอัง เออ ฮ้อน นี่ครับพี่น้อง ปิ้งปลาแซ่บๆ แซ่บบ่แซ่บบ่ทันได้กิน สุกไปบุพี่น้อง มันขี้สิแตกเลยน่ะ เอากินต่อว่าเถินเว้าผิด มันก็อยากหิวข้าวแน่เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 ครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ก็ซีดเบ็ดครับ มื้อนี้มาซีดเบ็ดปลากด เป็นไดเซียนฟุก
ได้การครับ ได้การครับ
ได้การครับ เพิ่นว่าหมานครับมื้อนี้ แดดก็อุ้งอังพี่น้อง เอาครับ มาครับ ผมมากินข้าวนำกัน แซ่บๆ พี่น้อง